สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลยไปเลย แชนแนล นะคะ วันนี้ช่องเลยไปเลย แชนแนล ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้ก็มี สูตรคำนวณฮานอยงวดวันที่สามสิบนะคะสามสิบเดือนสี่หกสี่นะคะ วันสุดท้ายของเดือนแล้วนะคะ วันที่สามสิบนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็จะมี สรุปผลฮานอยงวดวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสี่หกสี่นะคะ สรุปผลฮานอยงวดวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสี่หกสี่ ว่า ตัวไหนเข้ามั่งนะคะ ตัวไหนเข้าตัวไหนหลุดเนาะก็คำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ โปรดรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ขอย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เราก็มารับชมกันเลยเนาะ งวดวันที่ยี่สิบเก้านะคะ ยี่สิบเก้าเดือนสี่หกสี่ ฮานอยสูตรสาม สูตรสามนอยมัดรวมนะคะ ฮานอยสูตรสามนะคะ สูตรสามนอย เด่นนะคะ เด่น เด่นห้ากับหกนะคะ เด่นห้ากับหกนะคะ วิ่งหกนะคะ เด่นห้ากับหกวิ่งหกนะคะ วันนี้หกเข้านะคะหกเข้า วิ่งหกเลยนะคะ วิ่งหกหกเข้านะคะ ห้าก็เข้านะคะห้าเข้า แต่ว่า ห้าสามห้าเข้าห้าสาม หกศูนย์นะคะ เด่นหกวิ่งหกนะคะหกศูนย์เข้านะคะหกศูนย์ตรงนี้นะหกศูนย์ เด่นห้านะคะเด่นห้าห้าสามเราเจาะไม่เข้านะคะห้าสามของเรามีห้าสองกับห้าสี่นะคะ เราข้ามห้าสามไปเนาะ สรุปว่าห้าเราเข้าเข้าแค่ตัวเด่นนะคะห้า เราเจาะไม่เข้าตัวห้าสามเนาะ เจาะไม่เข้าห้าสามแต่เราเข้าหกศูนย์นะคะหกศูนย์วิ่งหกเด่นหกนะคะหกศูนย์อยู่ตรงนี้นะคะเข้าน้อยพิเศษเนาะ ค่ะ อันนี้นอย ลืมลืมเขียนลืมจดจ้ะ ศูนย์สี่นอย วี พี ศูนย์สี่กับเจ็ด หนึ่งเจ็ดนะคะ ส่วน ฮานอย นอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวเรา เด่นวิ่งหนึ่งนะคะ เด่นหนึ่งนะคะของเราเด่นหนึ่งวิ่งหนึ่งเนาะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะสูตรหนึ่งเม็ดเดียวแล้วก็ สูตรหนึ่งเราเข้า หนึ่งหกนะคะหนึ่งหก หนึ่งหกอยู่ตรงนี้นะคะเห็นไหม หนึ่งหกนะคะหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะคะเราเข้าหนึ่งเจ็ดด้วยเนาะ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะคะ เด่นหนึ่งนะคะสูตรวัดใจเลยนะคะสูตรวัดใจบนล่างนะคะ เราเข้าเด่นหนึ่ง เข้านอยปกติหกหนึ่งหกนะคะนอยปกติหนึ่งหก หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะคะหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สูตรสูตรเม็ดเดียวนี้เราเข้าทั้งสองคู่เลยนะคะเราเข้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะคะ เราเข้าสองคู่เลยเนาะ สำหรับ นอย สูตรหนึ่งนะคะนอยสูตรหนึ่งสูตรสามนอยมัดรวมนะคะสูตรหนึ่งอยู่ตรงนี้ เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเรามาดูกันนะคะว่า นอยสูตรหนึ่งมีอะไรเข้ามั่ง ของเราเด่นสี่ไอเด่นสองกับสี่นะคะเด่นสองกับสี่ สองไม่เข้านะคะสองไม่เข้าสี่นะคะสี่เข้านะคะเด่นสี่สี่เข้านะคะสี่หก สี่หก สี่ศูนย์เอ่อศูนย์สี่นะคะของเราเข้าสี่ศูนย์ตัวกลับเนาะ ของเราเข้าสี่ศูนย์ตัวกลับเด่นสี่นะคะเด่นสี่ เด่นสี่นี่มา สี่หกนะคะสี่หกกับ สี่หกมีไหมเอ่ย สี่หกไม่มีค่ะมีแต่สี่ห้าเนาะเจาะไม่เข้านะคะสี่เจาะไม่เข้านะคะ ไม่เป็นไรเนาะก็มีหลุดมีเข้ามั่งนะคะ มีหลุดมีเข้าเราเข้า สี่เด่นสี่นี้ เราเข้า แต่ว่าเป็นตัวกลับนะคะสี่ศูนย์ศูนย์สี่เนาะ ค่ะ อันนี้คือผล ฮานอยงวดวันที่ยี่สิบเก้านะคะสรุปผลงวดวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสี่หกสี่นะคะก็เข้าอย่างที่ เห็นนี่ค่ะ สรุปผลงวดวันที่ยี่สิบเก้านะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวเข้าสองคู่นะคะ สูตรสามเราเข้าหนึ่งคู่เนาะ ส่วนสูตรหนึ่งเรา เข้าตัวกลับเท่านั้นนะคะตามต่อเลยค่ะตามต่อเลยเนาะ ตามต่องวดวันที่ยี่สิบวันงวดวันที่สามสิบนะคะตามต่อเนาะแนวทาง ตามต่อนะคะ แนวทาง เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> สา สามสิบนะคะ สามสิบเดือนสี่ หกสี่นะคะ สามสิบอาจจะตัวโตหน่อยเนาะตัวใหญ่นิดนึงนะคะ ขออภัยด้วยเนาะ รีบเกิน ฮานอยนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะไม่ว่ากันเนาะมีเข้ามีหลุดเป็นเพียงแค่แนวทางรับชมด้วยความบันเทิงเท่านั้นนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ ฮานอยสูตร สูตรสามเนาะ สูตรหนึ่งดีกว่า สูตรสาม เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยมาดูกันแล้วกันเนาะสูตรสามสูตรหนึ่งไปก่อนสูตรหนึ่ง สามน้อย สามน้อยมัดรวมนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะเหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะคะ สูตรสามน้อยมัดรวมนะคะ สูตรหนึ่งสามน้อยมัดรวมนะคะ เด่นนะคะเด่น เด่นของเรา เด่นนะคะเด่นมี ห้ากับแปดนะคะ ห้ากับแปดนะคะวิ่งเนาะวิ่ง วิ่งแปดนะคะ บนล่างนะคะบนล่างเนาะ บนล่างนะคะ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเนาะท่านบอกว่าเออเขาบอกว่าตัว <laughs> อ่าต้องขออภัยด้วยนะคะคือ เขาบอก อ่าตัวเลขอยู่ไกลเนาะมองไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะคะต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะคะ บางทีแบบ อ่า ทำอะไรแบบไม่ไม่ค่อยชัดเจนก็ขออภัยด้วยนะคะ เด่นห้านะคะเด่นห้า ห้าศูนย์นะคะ ห้าหนึ่งนะคะ ห้าสอง ห้าสามนะคะ ห้าหกค่ะ เด่นแปดนะคะ แปดหนึ่งนะคะ แปดสองเนาะ แปดสี่ แปดหกนะคะ ตัวกันด้วยนะคะ ตัวกันเนาะ ตัวกันเหมือนเดิมนะคะ เบิ้ลเนาะ ตัวกันนางจะชอบเบิ้ลนะ ตัวกัน ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ไม่ว่ากันเนาะ ถ้าเบิ้ลนางก็จะไว้ตัวกันเนาะ ก็เป็นแค่สูตรคำนวณแนวทางเท่านั้นเนาะ อาจจะมีเข้ามีหลุดไม่ว่ากันค่ะ ตัวกันนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ ไปกลับทุกครั้งค่ะแนวทางนะคะ วันที่สามสิบเดือนสี่หกสี่ฮานอยสูตรหนึ่งสูตรสามนอยมัดรวมนะคะ เด่นห้ากับแปดนะคะ วิ่งแปดนะคะ บนล่าง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหกนะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดสี่ แปดหกนะคะ ตัวกันก็ห้าห้า แปดแปด หกหกนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะแคปไว้นะคะ ใครชอบก็แคปไว้จดไว้ค่ะ ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ ค่ะ สำหรับ สูตรคำนวณตัวเลขก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ โปรดรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทาง เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีทุกท่านนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ